สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์ครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ ข้อควรปฏิบัติในการกินอาหารครับ นอกจากการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว เรายังต้องรู้หลักในการกินอาหารที่ถูกต้องด้วย ซึ่งข้อควรปฏิบัติในการกินอาหารมีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง กินอาหารให้ครบทั้งสามมื้อ คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น และควรกินให้ตรงเวลา นี่คือหลักการกินอาหารทั้งสามมื้อครับ ต่อไปข้อที่สอง ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่ายนะครับ ต่อไปข้อที่สาม กินอาหารที่สุก แล้วก็ต้องสะอาด ไม่มีแมลงวันนะครับ นอกจากการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว เรายังต้องรู้หลักในการกินอาหารที่ถูกต้อง ซึ่งควรปฏิบัติในการกินอาหารมีดังนี้ครับ ต่อไปข้อที่สี่ก็คือกินอาหารให้ครบทุกชนิด และให้หลากหลาย ข้อที่ห้า ขณะกินอาหารร่วมกับผู้อื่น ถ้าจะไอหรือจาม ควรใช้มือหรือผ้าปิดจมูก เพื่อป้องกันเศษอาหารในปากจะกระจายออกมาจากปากครับ ต่อไปข้อที่หก ควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน โดยเคี้ยวช้าๆ ไม่ให้มีเสียงดังนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่เจ็ดครับ ควรใช้ช้อนกลางตักอาหาร เมื่อกินอาหารร่วมกับผู้อื่น เพื่ออะไร เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ ถ้าเรากินกับผู้อื่นเราต้องมีช้อนกลางทุกครั้ง ต่อไปข้อที่แปด ไม่ควรเล่นหรือพูดคุยขณะกินอาหาร เพราะอาจทำให้สำลักอาหารได้นะครับ ใบงานครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดดังนี้ครับ ครูจะให้หัวข้อมาตรงกลาง เป็น mind mapping ให้นักเรียนเขียนมา ให้ว่าข้อควรปฏิบัติในการกินอาหารมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนตอบมาตามลูกศร ตอบมานะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน และดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ